ครับผมช่วงที่ 2ครับของรายการ
ช่วงที่สอง
ครับ
ไฟเย็นเพราะประชาชนครับโอ้โหมันก้มหน้างุดงุดกันหมดเลยเว้ย
ไปยังพบประชาชนนะครับ
อาเชิญครับ
ครับผม
คุณพอร์ตครับ
จากที่เกริ่นไว้ช่วงเบรกที่แล้วครับว่าช่วงนี้เราจะมาคุยเรื่องพระบรมนะครับหรือวชิราลงกรณ์ว่าที่กษัตริย์ รัชกาลที่10นะครับ ล่าสุด มีข่าวออกมาว่าสมเด็จพระบรมจะออกจากประเทศไทย เมื่อคืนที่ผ่านมาก็คือ ว่าจะไปจัดการธุระส่วนพระองค์และจะเสด็จกลับเดือนหน้า ทันเวลาที่จะเป็นประธานประกอบพิธีการทางการอย่างหนึ่งนะครับ ครับ ก็เป็นข่าวจากรอยเตอร์นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับของต่างประเทศนะครับก็ระบุมาอย่างนี้ว่า ข้อมูลนี้มาจาก แหล่งข่าวทหารระดับอาวุโสผู้หนึ่ง ได้กล่าวดังนี้นะครับว่าพระบรมจะ ออกจากประเทศไทยค่ำนี้นะครับ
มีหลักฐานไหมครับรอยเตอร์เนี่ย
กับก็ไม่รู้ว่ามีหลักฐานหรือเปล่าครับแต่ว่าทางแอนดรูว์แมคเกเกอร์มาเชลนะครับก็คือเป็นอดีตนักข่าวนะครับ ให้ข้อมูลมาว่า วชิราลงกรณ์ได้ออกจาก ประเทศไทยเมื่อคืนนะครับเรียกว่าเป็นเช้าของวันที่29นะครับเพราะว่าออกตอนเที่ยงคืนนะครับช่วงราวๆเที่ยงคืนตีหนึ่งนะครับไทยแอร์เวย์ไฟล์ TG 924ไปยังมิวนิกนะครับประเทศเยอรมนีนะครับเครื่องบินขึ้นเวลาเที่ยงคืน50และถึงมิวนิกเวลา 7 โมงเช้านะครับ แล้วก็มี plan ว่าจะกลับประเทศไทย วันที่11พฤศจิกายนนะครับ
ก็ตามกำหนดในเอกสารที่หลุดมาคือ1 ธันวานะครับที่จะมีการประชุมเพื่อ
ใช่
แต่งตั้งองค์รัชทายาท
ครับก็คือ
ผ่านระบบสภา
ทางเอกสารจากการประชุมนะครับที่คุณลุงสนามหลวงเคยเอามา พูดในรายการเมื่อสัปดาห์ก่อนก็แล้วก็ที่สมศักดิ์เจียมได้เอาไปแชร์นะครับก็ป่านนี้คงแชร์ว่อนกันทั่วโซเชียลมีเดียก็ระบุว่าสมเด็จพระบรมจะรับตำแหน่งสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว59นี้ครับ ครับ คุณลุงว่าไงครับ
ก็ขอแสดงความยินดี และแสดงความเสียใจไว้ล่วงหน้า
ครับ
กับ พระเจ้าอยู่หัวองค์ใหม่ชื่อวชิราลงกรณ์ ถ้ามึงได้เป็นก็ยินดีถ้าไม่ได้เป็นก็เสียใจ
สมน้ำหน้า เฮ้ยไม่ใช่
แล้วถ้ามึงได้เป็นกูก็ว่ากูก็เสียใจเหมือนเดิมมาแหละ บอกตรงๆไม่ได้หวังเลยนะ การวิเคราะห์ของคนบางคนที่อ้างว่าเป็นเสื้อแดง
วิเคราะห์ว่าไงครับ
ผมว่าพวกนี้ไม่ใช่เสื้อแดงนะพวกนี้มัน หลังคาแดงมากกว่า พวกเสียสติ พระบรมเป็นดีกว่าพระเทพเป็น เนี่ยนะระบอบมันอยู่เหมือนเดิมครับมันเปลี่ยนไม่ได้ระบอบเนี้ย ถ้าพระบรมจะเปลี่ยนพระบรมก็จะต้องกินข้าวเหนียว สวรรคต
ลุงบอกเปลี่ยนไม่ได้แล้วลุงจะสู้ ไปทำไมครับเนี่ย
มันเปลี่ยนด้วยตัวมันเองไม่ได้มันไม่มีที่ไหนแล้วครับอยู่ๆแล้วกษัตริย์มา ข้าพเจ้าธนาจะมอบอำนาจให้บุคคลหนึ่ง อันนั้นมันโกหกครับรัชกาลที่7มันโกหก
ครับ
มันยังให้เงิน200,000บวรเดชไปยึดอำนาจคืนใช่ไหม
ครับแล้วรู้สึกว่ารัฐธรรมนูญที่ร.7จะประทานให้ก็
เป็นระบบสภาองคมนตรีครับ
เป็นระบ
มันบอกว่า
อบราชาธิปไตยเหมือนเดิมครับเพราะข้อแรกก็บอกว่าอำนาจทั้งหมดอยู่ที่กษัตริย์นะครับ
ใช่ที่มันบอกว่าที่7เตรียมให้อำนาจแล้วเขียนไว้แล้วใช่ไหมผมไปถามฟาซิสบีแซถามใครต่อใคร
อืม
ไอ้ศรีวิสารวาจามันก็มีครับแต่อำนาจอยู่ที่ในมือกษัตริย์
ครับ
สมัยร.6ก็มีดุสิตธานีฮะ
ใช่ครับ
จำลองหาทุกอย่างนี่มาจากกษัตริย์หมดสมัยร.5มันครับปฏิรูปหนักกว่าเดิมอีกรวมศูนย์ไว้ที่เดียว คือ คุณอย่าไปคิดว่า เขาเห็นคุณเป็นขี้ฝุ่น ไม่ใช่เดรัจฉานนะมันต่ำกว่านั้นอีกนะ
งั้นการที่คนเสื้อแดงหลายคนหวังกับ
อย่าเรียกเสื้อแดงครับเรียกว่าหลังคาแดงดีกว่า
วชิราลงกรณ์ ครับ หวังกับวชิราลงกรณ์ว่าขึ้นมาแล้วจะช่วยเปลี่ยนแปลงให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้นก็คือ ฝันเปียก
ไอ้พวกหลังคาแดงไม่ใช่เสื้อแดง คนเสื้อแดงเขาไม่คิดอย่างนั้นผมเรียกไอ้พวกหลังคาแดงพวกเกาะกระแสเอาง่าย
ครับ
มันมาจากการไม่สู้นะ
ครับ
ผมไม่ใช่ดูถูกนะเอาง่าย เฮ้ยเสียมาแล้วเดี๋ยวเราก็อย่างงู้นอย่างนี้สบาย แล้วมันจะสู้ไปทำไมไอ้พอร์ตไอ้จอมไอ้หาไอ้สนามหลวงไอ้ไฟเย็นไอ้เหี้ยพวกนี้
<laughs>
เขาจะมาแล้วนะเสียจะมาเขาโคทักษิณนะ คือทฤษฎีหลัก หัวใจจริงคือไม่สู้ครับ
ครับ
เฮ้ยเขาคุยกันได้ความขัดแย้ง
อ๋อรอเขาเปลี่ยนไม่ต้องไปเปลี่ยนเขารอเขาเปลี่ยนแล้วใช่ไหม
คือมันเหมือนชาการต่อสู้ไม่ใช่เสื้อแดงมันหลังคาแดงพี่น้อง ทฤษฎีเชียร์เสียเป็นทฤษฎีหลังคาแดงไอ้พวกบ้า ไอ้พวกที่เอาของที่ไม่มีมาพูดอ่ะ
เดี๋ยวเขาก็ลุมถล่มลุงหรอก
อ๋อเดี๋ยวเขาก็ลุมสนามหลวงหรอกยิ่งไปเออ
ก็เรื่องของคุณครับเรื่องของคุณ ผมเคยไปเยี่ยมเพื่อนนะที่โรงพยาบาล วงเล็บคือโรงพยาบาลคนบ้าแหละ พอดีเพื่อนมันอกหักมันกินยาแดงจะฆ่าตัวตาย ไปส่งไปที่นั่นผมก็ไปเยี่ยมเพื่อนมันไม่ได้บ้ามันอกหักนะครับ ทีนี้ไปถึง ลุงสนามหลวง ยืนดีๆยิ้มยิ้มยิ้มเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปคุณนะ ผมไม่รู้ว่าเป็นคนไข้นะมาถึงมันก็เอามือไขว้กันแล้วก็ทำเป็นกลมๆนะ
ครับ
เตะดีๆนะผมจะถ่ายอันนั้นนะครับหลังคาแดง ผมเดินออกมาใกล้ปีใหม่มันเล่นวอลเลย์โดยที่ไม่มีลูกอ่ะ เฮ้ยตีเดียว ที่ไม่มีลูกครับ มโนล้วนๆผมไม่ได้พูดถูก คนอาการประสาทนะ มันเหมือนกันแหละครับ เรื่องไม่เป็นเรื่องเฮ้ยเขาคุยกับทักษิณนะ คุณไปถามทักษิณเนี่ยไปถามคุยอะไร ไม่ได้มีแล้วครับทักษิณบอกว่า อันนี้ต้องขอโทษคุณทักษิณนะ
อ่า
ถ้าทักษิณคุยแล้วไม่บอกอ่ะ
เออ
ทักษิณเขาบอกไม่รู้ทักษิณไหนแล้วกัน
<laughs>
ไอ้เสียมีแต่ take ไม่มี give
ครับ
ไอ้คนที่เหี้ยพันนี้แล้วคุณดูไอ้ที่ wording ที่มันพูดจริงนะ นักการเมืองบางคนเห็นแก่ตัวเนี่ยดีว่าเรามีพระเจ้าอยู่หัวยับยั้งไว้พูดงี้ อันนี้คือ wording ที่วชิราลงกรณ์พูดถึงทักษิณนะครับ เขาด่าทักษิณเขาไม่เคยเชียร์นะครับ ไม่ที่มึงมโนกัน มาสมัย อะไร อย่าไปเอ่ยชื่อเลยนะนครบาลสำนักสาคุณนะ มานั่นมานี่ไม่มีโกหกทั้งหมดครับ
ครับ
แต่ไอ้สนามหลวงมึงอยู่ต่างประเทศ นู่นสวีเดนนอร์เวย์รู้ได้ไงกูนี่อยู่อักษะหรือว่าอยู่หน้างาน แต่มันไม่ใช่คือไม่ใช่นะ
ครับ
ไฟเย็นก็อยู่หน้าอักษะเลยครับ
มีหลักฐานไหมไม่มี แล้วมึงเจอพระบรมไหมตบกระบาลไม่ที
ไม่เจอครับ
ไอ้เหี้ยกูอยู่ใกล้วังมึง
แต่ที่แน่ๆเราไม่ใส่เสื้อเชียร์แน่นอน
ครับ
ไม่มีเพลงเชียร์ด้วย
คือเป็นพวกหลังคาแดงครับพี่น้อง ทุกวันนี้คนโทรหาผมบ่อย ไอ้สนามหลวง คุณนะเข้าใจผิด ตอนนี้ทุกอย่างอยู่ในมือเสียหมดแล้วมีอะไรครับมีขี้หรือมีตดเนี่ยอยู่ในมือเนี่ย
อย่าไปว่าเสียเขาใช่ไหม
ไม่ใช่มันไม่มีคือไม่มีครับ ตอนนี้เปรมดิ้นไม่เปรมดิ้นจำพ่อเปรมก็เดินงอกผมว่าเปรมอาพนันว่าเปรมกับพระบรมใครจะตายก่อนกัน คือมันเรื่องไร้สาระ มันเป็นการมึนชาที่เชียร์พระบรมเพราะไม่คิดจะสู้ครับเอาง่าย
คือมักง่ายว่าอีกฝ่ายจะเปลี่ยนให้อีกฝ่ายจะตีกันเอง
มักง่ายไอ้ทฤษฎีแบบนี้ละทฤษฎีทำให้แพ้ครับ
คือเราก็ไม่ตู้อะไรเลยนั่งรอเฉยๆเด้
ไอ้สนามหลวงมึงรู้ไม่จริงมึงรู้ไหมเนี่ยกูสายข่าวแน่นอนเลยเนี่ยนะไอ้ เสแดงอภิรัชต์คงสมพงษ์นี่นะมันเกลียดเปรมเปรมไปล้มพ่อมัน บิ๊กจอร์ดนะว่าไปนู่นเรื่องของมันนะ คือพูดไปเถอะนะผมถามคุณนะหลักตรรกะง่ายๆนะซึ่งไม่ควรจะใช้แต่ผมจะใช้นะ สมมุติว่ามันจับมือแล้วมันตีกันนะถ้ามึงเตรียมกระทืบมันเนี่ยมันเสียหายตรงไหนวะ ชกมวยเนี่ย12 ยกมึงเตรียม15 ยกเสียหายตรงไหน เตะฟุตบอลมันจะต่อเผื่อเวลาจริงไหม เตะถ้า90 นาทีไม่ชนะต่อเวลาครึ่งชั่วโมงใช่ไหมไม่ชนะยิงลูกโทษมึงจะต้องซ้อมยิงลูกโทษเลยครับ ต้องซ้อมให้เกินให้อย่างฉันไม่ต้องซ้อมยิงลูกโทษเลยไง มีไหม มึงจะต้องเผื่อ ต่อเวลาคู่ก็ต้องชนะหรือยึดเอาไว้ถ้าไม่ชนะจริงนะ กูหวังลูกโทษกับมึง
เขาบอกเสื้อแดงมากเหมือนกันนะครับที่เชียร์เสียเพราะว่ากลัวพระเทพจะมากลัวพระบารมีพระเทพ
ก็ช่างแม่มันช่างแม่มัน ช่างมันครับผมจะไม่ถนอมน้ำใจใครผมจะเป็นคนผู้ร้าย
นี
ผมต้องการชนะผมไม่ต้องการถนอมน้ำใจแล้วแพ้กูไม่เอากูเบื่อ
่ ถ้าไม่มีพวกเลยจะชนะยังไงครับเนี่ยเขาไม่เอาด้วยกันเลยเนี่ย
ก็มันไม่ต้องมีไม่ต้องเยอะครับ พาไปแพ้พาไปชุมนุมพาไปส้นตีนพาไปกราบพาไปกรีดเลือดพา มึงจะมากัน90 ล้านไม่จะกราบก็แพ้อยู่ดีครับ ไม่ใช่คือไม่ใช่ โคเชียผมไม่ได้ว่าคุณนะคุณก็ไม่ต้องฟังปิดไปเลยรายการนี้ไม่ต้องฟังครับรายการนี้แม่งโง่
ไปไล่คนเขาทำไมลุงก็โอ
เฮ้ย
ไม่ใช่ไร
้
คุณมีทางเลือกอะ แล้วผมบอกตรงๆผมไม่ได้เชียร์เสื้อแดงผมไม่ได้สนใจแดงเหลืองมันเป็นเรื่อง illusion อุปทานครับไอ้แดงเหลืองโง่ผมถึงบอกว่า กัดกระดำเหี้ยอะไรเหลืองกับแดง
เฮ้ย
ตัวนะมึงชิบหายทั้งคู่ครับ
ครับ
โอ้ยอย่างนี้เสื้อแดงมึงด่าเสื้อแดงเสื้อแดงไม่เอาเสื้อก็เรื่องของคุณเนี่ยผมต้องการชนะ มึงเกิดมันเคยมีเหลืองแดงไหมทุกวันนี้ไม่มีครับมีแต่ดำ ทุกวันนี้คนมันกลัวกษัตริย์ สมมุติว่ามึงมีสิทธิ์ไปมึงกล้าไปไหมฮะใส่เสื้อสีมึงกล้าไหมมึงกระทืบมึงอะ แล้วแม่งไปย้อมเสื้อโคตรส้นตีนย้อมทำเหี้ยอะไรย้อมปุ๊บนะมึงไปเททิ้งแม่งปลาตายห่าหมดนะโลหะหนัก
ครับ งั้นตอนนี้ถือว่าสามัคคีกันหรือยังครับไม่มีเหลืองแดงมีแต่ดำครับ สามัคคีอวยเจ้า
สามัคคีแล้วต่อไปนะมึงจะหน้าดำด้วยนะไม่ใช่เสื้อดำหน้าดำดำทั้งตัวครับหน้าดำครับเครียดชิบหายหมดแล้วก็ไปเป็นหน้าซีดแล้วก็หน้าเขียว
เอ้ย
โดนเขาบีบไข่หน้าเขียวแล้ว เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้นะ คือไม่ใช่พูดให้คนรัก พูดให้มันง่ายให้มันดูดี ให้มันหลงไปตีมึงยังไง มันก็โอเคครับ มันก็คือเอ้ยมันมีเหตุมีผลมันง่ายมันสอดคล้องกับจริตที่ไม่สู้ ไอ้เขาทะเลาะกันนะเดี๋ยวงั้นงี้นะพ่อเขาตาย มันก็พูดไปมันก็น่าฟังเหตุผลมีครับเหตุผลมีเยอะแยะเลยแต่คือมันแพ้เข้าใจไหมครับพี่ผมเหตุผลไม่มีแต่ต้องการชนะ
ไม่คืออย่างนี้เขาเหมือนว่า พยายามให้ภาพในสาธารณะไม่ใช่ขบวนการล้มเจ้าเป็นขบวนการ
ก็ช่างแม่งมึงไม่ล้มเรื่องมึงดิ
ชูเจ้า ใหม่ขึ้นมา
แล้วก็ชูก็อวยไปเลยแบบอะไรว่าวิสาคันทัพแต่งเพลงแล้วมันได้อะไรทุกวันนี้กลับไม่ได้
คุณทักษิณร้องไม่วิจารณ์บ้างเหรอครับเพลงเนี้ย
ทักษิณก็ร้องแล้วกลับไม่ได้แล้วยังไง
พระภูมิพลคือพลังคนทั้งแผ่นดิน
เดี๋ยวอนาคต
ก็กลับไปมันก็ชูดิแล้วมึงคิด
ขอน้อมดวงชีวินปวง
เดี๋ยวอนาคตอาจ
ว่ายิ่งลักษณ์จะรอดเลย
ชาวไทย ถวายพระพร
จะมีเพลงอวย
ใช่มึงจัดงาน60 ปีครองราชย์แล้วมันยังไงมึงอยู่ได้ไหมอยู่ไม่ได้ ก็แล้วแต่คุณคือผมพูดเรื่องจริงถ้าคุณจะ ไอ้เหี้ยแม่งว่าทักษิณ เนี่ยวันก่อนทะเลาะสมศักดิ์ดีเฟนต์วันนี้แม่งมาอยู่กินเหี้ยอะไรวะ มาด่า
เฮ้ยโดนสมศักดิ์ล้างสมองแล้วหรือเปล่าเนี่ย
ไปเปลี่ยนขั้วไปอยู่กับสมศักดิ์หรือเปล่าเนี่ย
ก็แล้วแต่มันไม่เป็นไรหรอกก็คือธาตุแท้ภาษาลัทธิมากเรียกว่าให้มีสำนึกถึงชนชั้น
ครับ
คุณต้องรู้ว่ามันโหดร้ายยังไงมันเหี้ยมโหดยังไง ผมไปคุยกับนายทหารคนหนึ่งนะก่อนที่เขาจะยิงพวกคุณปี
เฮ้ย
53ตอนนั้นประมาณปี51อันนี้เป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งผมเดินไปเขาไปไหนงานลุงลำพอไพวันผมก็ไปไอ้คนนี้ไปผมรู้เขาเป็นใครนะ ระดับในพันตะเบ้เขาทุกคนเลยไม่รู้มันเป็นเหี้ยอะไรนะ
อืม
คุยกับผมพี่ครับ คุณรู้ไหมคุณสนามหลวงไม่รู้ก็ยังไงเขาชอบนิสัย ไปงานลุงลำพอไพวันงานศพที่วัดเนี่ย เขาบอกว่าเขาวางแผนอย่างนี้นะ ถ้าต่อไปเนี่ย มันมีเรื่อง เขาจะยิง3 รอบ แบบเวียนเทียนนะ จะยิง3 รอบ รอบแรกมันอาจจะคิด รอบที่2นี่ลูกเมียมันต้องเตือนอย่าไปเดี๋ยวกูกำพร้าเดี๋ยวกูเป็นม่าย คนไทยนี่ยิง3 รอบมันจะกลัวครับ คนไทยคนไหนจะไม่กลัว เขาดูถูกพวกคุณอย่างนี้ซึ่งผิดไหมก็โอเคครับทุกคนกลัวผมก็กลัวผมไม่เอา เขาใช้ความรุนแรงกับคุณเขาเคยทำมาแล้วตอน6 ตุลา 19ทำแล้วที่ราชประสงค์
ครับ
บางคนเชียร์ไหมไอ้คุณ112บอกว่าเนี่ย ถนนราชประสงค์แม่งยิงกระบาลคนแต่เชียร์ไม่เชียร์วัดปทุมวนารามแล้วแต่ครับแต่นั้นก็คือ เขาไม่ได้เห็นราคาคุณนะ ไม่ใช่เอาคนฆาตกรมาลงโทษไม่ใช่นะครับ ฆาตกรนี่เดี๋ยวนี้เป็นคณะรัฐมนตรีทั้งหมดทุกคนครับขอโทษ อภิรักษ์คงสมพงษ์ที่คุณว่าเสแดงอยู่พระบรมไอ้คนนี้แหละครับได้ดีเพราะ ฆ่าเสื้อแดง มันเข้าเตรียมทหารรุ่น20จบ21มันตกไปรุ่นนึงนะ
ลูกบิ๊กจ๊อดใช่ไหมฮะ
ลูกบิ๊กจ๊อดเนี่ย เป็นสายพระบรม ทั้งหมดนี่นะไอ้ดาพงษ์ รัฐมนตรีศึกษาก็คือมือเปื้อนเลือดไอ้ไพบูลย์คุ้มฉายาก็คือมือเปื้อนเลือดใช่ไหม คุมกระทรวงอายุติธรรมเนี่ย ที่มันคุมขึ้นมาประจินตอนสารพัดนี่เลือดทั้งหมดครับ ไม่ใช่ว่าความเป็นธรรมนะมันยิ่งกว่ามันเอาโจรมาปกครองคุณแล้วมาสอนคุณ มีหน้าที่มาไว้ทุกไว้อะไรครับ สื่อวันนี้นะครับ ผู้จัดการเนี่ย มีบทความที่ดีมากเลยนะ
ผู้จัดการบทความดีด้วยเหรอครับ
โอ้ยลุงโอ้ยผู้จัดการอ่ะเนี่ย
มี มึงฟังแล้วมึงจะอ้วก ผู้จัดการโดยอะไรจิตนาถหานี่นะ
จินตนาถ ลิ้มทองกุล
ไอคนนี้ที่รับหุ้นที่พ่อมันโกงเข้ามาเนี่ย
ครับ ครับ
นะ
ลุงก็ไปกล่าวหาเถอะ
ไม่ได้กล่าวหาเป็นเรื่องจริง
พ่อเขาติดคุกอยู่เนี่ย
มึงโกงแล้วมึงให้ลูกจะให้ใครกูถามว่าพ่อมึงล้มละลายโกงประชาชนนะโกงชัดเจนแล้วอยู่บ้านอย่างกับวัง บ้านพระที่นี่คือวังเก่านะครับ แต่คนเป็นแสนนะไม่มีอุดมการณ์เลยแต่ละคนที่อยู่กับมันนะไอ้ปาเทพภูมิพันธ์ขายน้ำทุกวันนี้คนแดกน้ำมึงนะไอ้น้ำด่างนะเครื่องละ20,000นะ
น้ำด่าง
ไม่เฮีย
เอาลุงไปใส่ร้ายผลิตภัณฑ์เขาหรือเปล่า
ไม่ได้ใส่ร้าย
รู้ได้ไงว่าตายมีข่าว
โอ้
เขากินแล้วตายไปแล้ว
โอ
แห้ม
ปรากฏว่านะ ผมนอกเรื่องนิดนึง แต่ละคนมันมีธาตุไม่เหมือนกันนะไอ้จอม ธาตุน้ำที่ธาตุไฟธาตุลมนะครับ ไม่ใช่กินน้ำด่างดีทุกคนนะครับ เพื่อนผมที่เหลืองอ๋อยคนนี้มันกินน้ำด่างนะ
อืม
เสร็จแล้วไปตรวจหมอบอกโอ้คุณอาการหนักมากเลยเพราะว่ามันไม่ถูกกับจริตมันไม่ถูกกับธาตุในตัวคุณน่ะสมมติว่าคุณด่างกินด่างแม่งหนักเข้าใหญ่ ไม่เหมือนกันไม่มี pH ครับไอ้เหี้ยนี่กิน คือสารพัดประโยชน์อย่างนั้น
แล้วตกลงจิตนาเขาเขียนยังไงครับ
ยัง เขาเขียนได้ไงวะ
จิตนาเขาเขียนว่าประเทศไทย กำลังก้าวขึ้นเป็นชาติมหาอำนาจด้วยพระบารมี
บ้าไปแล้ว
เรื่องอย่าหัวเราะใช่ไหมซีเรียสนะเว้ยฮะ
โอเคโอเค
เห็นจินตนาถเป็นตลกชนิดไงวะ
ครับ
ในเว็บผู้จัดการไปเปิดอ่านครับ ด้วยพระบารมี ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าหัวชื่อยาวไม่อ่านนะ วันนี้คุณภาพ ชนชาวไทย ได้ยกระดับสู่ความเป็นอารยะอย่างสมบูรณ์แล้ว มันพูดเหมือนเฉลิมชัยโกศิพิพัฒน์เห็นได้จากภาพการร่วมแรงร่วมใจ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของประชาชนทุกหมู่เหล่า ข้าราชการที่สำคัญ พระเมตตาของพระบรมวงศานุวงศ์ทุกองค์ที่ทรงร่วมมือปลอบประโลมพระสงฆ์นิกรชาวไทย จากการเสด็จสวรรคาลัยของพระองค์ มันพูดทำนองว่า เป็นภาพของราชประชาสมาสัย ที่หลอมรวมหัวใจคนไทยเข้าด้วยกันอย่างแท้จริง จะเกิดความพยายามปลุกปั่นจากผู้หวังดีวงไฟเย็นไอพอจอมเป็นต้นในการทำให้เกิดกระแส ความจงรักภักดีชาวไทย พวกนี้ใส่ร้าย แต่เราจะเห็นว่าคนไทยมีสติไม่ตกเป็นเหยื่อของขบวนการดังกล่าว ที่เกิดจากการสมัครใจไม่ใช่พิธีกรรมผ่านหีบเลือกตั้ง ผู้หลงผิดเชื่อคำยุยงหลายคนเริ่มตาสว่างนะ วันนี้ จึงไล่สิ้นถึงเสียงลำพึงลำพันจากคนรุ่นเก่าว่า เด็กหรือคนรุ่นใหม่จะไม่รู้จักการเสียสละของพระองค์ ที่มีต่อสังคมไทยคนรุ่นเก่าไม่ต้องกังวลแล้ว เด็กรุ่นใหม่รู้แล้วว่าพระองค์เสียสละยังไง นะในคิดพระองค์ที่ได้ตักสอน พระสงฆ์นิกรทั่วประเทศน้อมนำจดใจใส่กระบาลเพียรปฏิบัติกัน จนเป็นมาตรฐานใหม่ในสังคมคือถ้ากูแพ้กูยึดอำนาจ นี่นะครับมันเขียนจริงๆนะมันเขียนยาวมาก และเสือกไปด่าอเมริกาด้วยว่าน่าสมเพชคนอเมริกัน ได้พิสูจน์มาแล้วว่ามหาอำนาจเกียรตินี้ตกเป็นเงื้อมือของกลุ่มทุน วางพล็อต ส่งตัวแทนไปให้คนกาบัตรเลือกตั้งด่าอเมริกากาบัตรเลือกตั้งเลยนะสุดท้าย อยู่ที่สองคนผู้นำสูงสุดเป็นหุ่นเชิดของกลุ่มทุน เว้ยแต่ไอ้ทรัมป์เนี่ยนะ ด่าอเมริกาอีกว่า งมงายสู้กษัตริย์ไม่ได้ กันดูว่ายุโรปวันนี้ไม่มีความสุขรุ่งเรืองเหมือนประเทศไทย เหมือนได้ไปต่อไปแล้ว หลายคนเชื่อว่ายุโรปกำลังเดินสู่หบเหวความรุ่งใสในไม่ช้า เขากำลังพบกับแสงสว่าง ไฟไหม้บ้าน อันนี้แหละครับคือข้อเขียนของ นายมันยาวขี้เกียจอ่านนะ พี่น้องชาวไทยทุกคน จะพึงระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและสามารถตั้งมั่นอยู่ในความเป็นอารยชนยึดมั่นธรรมะ ที่ได้รับจากการเสด็จสู่สวรรคาลัยไปนรกครั้งนี้สืบทอดไปสู่ลูกหลาน ทองกุล พ่อโกงหุ้น โอนมาให้ลูก ข้าพุทธเจ้า อย่างนี้นะครับ อันนี้คือข้อเขียนไอ้พอฟังแล้วคงจะตาสว่าง
นะครับ ยาว
ไอ้ตรงนี้แหละครับ
จัด
เสร็จแล้วยังไง หลวงเหรอ ข่าวทุกวันนี้นะครับ กระทรวงดิจิทัลบล็อกข่าวพนมเปญโพสต์ คำขอให้ส่งตัวคนไทย3รายฐานหมิ่นพระโดยฐานุภาพฮะ
ครับ
ทุกวันนี้แม่งตีเรื่องหมิ่นพวก กูถามว่าคนรักหนูไว้อะไรแล้วมึงอย่าไปยุ่งกับคนไม่รักไม่รักก็ช่างแม่มันหนีไปแล้ว ขอให้ส่งกลับมา
แล้วมันก็ตามกลับมารับคดีมึงไปหมิ่นได้ไงมันจะ
เขาตอบมึงคำเดียวครับพาดหัวข่าว ประเทศนี้ร่วมมือครับจะส่งกลับอ่านไปอ่านมาเขาบอกว่า
ไม่มีกฎหมาย
รัฐมนตรีต่างประเทศเองนะดอนมวินัยบอกว่า สอง มีประเทศไหนมีมั่ง มีใครหนีไปเกาหลีไม่มีครับไอ้จอมหนีไปเกาหลีเนี่ยอาจจะมี112มันไม่มี
มันหนักกว่านั้นครับที่เขาเลย โดน จริงปตอเลย
คือเขาจะไม่ส่งกลับเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีคดีถ้าเกิดไม่มีกฎหมายที่ตรงกัน
อะไรที่เป็นคดีการเมืองเขา
คือไอ้คนเดี๋ยว
ไม่ต้องบอกก่อนอย่างแรกคือไม่มีคดีที่ตรงกัน
ที่ตรงกัน
คนเสื้อแดงบางคน
ไม่ใช่คดีกฎหมายที่ตรงกันก็คือเขาไม่มีกฎหมายหมิ่นประมุข
ที่ผมเรียกไอ้พวกหลังคาแดงนะผมไม่เรียกเสื้อแดงนะ ทำผิดแล้วก็ได้ยกเว้น112ซึ่งจริงๆไม่ใช่นะ
ครับ
คุณทำผิด112จะอย่าไปอย่างอื่น ก็ดีอื่นสมมติว่านะ สมมติว่าคุณไป สั่งฆ่าใครสักคนนะแล้วคุณหนีนะเขาจับนะครับ ใช่ไหมไปฆ่าใครในประเทศนี้จะความขัดแย้งเหลืองแดงแล้วแต่คุณหนีไปเขาจับส่งกลับเพราะว่าการฆาตกรรมเป็นความผิดครับ แต่ถ้าคุณด่าเจ้าด่าไอ้บอดด่าไอ้ทึ่งเมเชียยาถั่วปากอ้าคุณด่าไปนะครับเขาไม่จับ
ใช่ใช่
มันไอ้คนหลังคาแดงเนี่ยนะ กลับตรงกันข้ามเฮ้ย ทำก็ผิดได้ 112เดี๋ยวคุณดูนะคุณทักษิณ
อย่าไปแตะ
อันนี้คุณทักษิณคุณฟังดูแล้วจะงงนะ
ว่ายังไงครับ
ทักษิณโรเบิร์ตอัมสเตอร์ดัมโวย UNHCR ออกคำแถลงประณามพวกลี้ภัยต่างแดนจาบจ้วงในหลวงร.9ฟังดูแล้วงงครับไม่ใช่นะครับ โรเบิร์ตอัมสเตอร์ดัมเนี่ยเขาตำหนิ UNHCR ครับที่ไปแถลง
อ๋อตอนกรณีอ้ำจำได้ละ
อืม
คืออ่านแล้วเฮ้ยทักษิณ รักไม่ใช่ว่าทักษิณเนี่ยด่า UNHCR ที่ไปเล่นงานคนด่าในหลวง
อืม
มันเป็นสิทธิ์
มันสรุปว่าพาดหัวมันมั่วเหรอครับ
คือเดี๋ยวนี้นะผมบอกตรงๆนะ ส่งมากคนที่ยังไม่ส่งอย่าส่งผมรำคาญนะครับนี่ เปิดเผยรายชื่อนะ
เนี่ย
คนนั้นคนนั้นอยู่
ผมเจอพาดหัวว่าเนี่ยประเทศ ส่งคนหมิ่นกลับประเทศปัญหาคือผมไปอ่านข้างในไม่เห็นมีอะไรที่เกี่ยวกับพาดหัวเลยเขาบอกว่าจะไม่ส่งถ้าเกิดเป็นกฎหมายที่ตรงกันอย่างที่สองก็คือเป็นคดีการเมืองอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่ส่ง
ไม่ ผมเล่าซ้ำนิดนึงแล้วกันนะ
อย่างนี้
อืม
ผมไปอยู่ในกองบัญชาการใหญ่แห่งหนึ่งนะครับประมาณปี52
ครับ
เนี่ยผมหนีตั้งแต่ปี51นะ ปี52ผมก็หนีไปหลายประเทศ ต้อนรับผมนะต้อนรับอย่างดี
อืม
กับข้าวให้กิน5คนนะ
ครับขนาดนั้นเลย น่าไปจัง
เขาปิดรับสมัครแล้วรุ่นนั้นหมดแล้ว ทีนี้ก็มีคนหนึ่งไปนะครับรูปหล่อเสียงดีนะทุกคนคงรู้จักนะ กับผม
สมเจียมเหรอครับ
พอไปถึงปุ๊บเนี่ย ถามถึงนะครับ คุณจักรภพอยู่ไหนถามงี้นะ ถึงปุ๊บทุกคนรู้ว่าพระราชินีต้องการตัวครับ
ครับ
ก็ส่งกสิทธิพิลม นะ ส่งสุเทพเทือกสุบรรณ ประวิตรวงษ์สุวรรณ ไปที่ประเทศนั้น แล้วก็ไปถามแวร์อีจักรภพอันนี้ปี52นะครับ ไปกัน 3-4 คนไปไม่รู้กี่รอบ แวร์อีจักรภพไม่ได้ไปเจรจาหาอะไรไปถามคนเดียวแวร์อีจักรภพ เขาบอก I don't know ก็คือกูไม่รู้กูไม่ใช่คนแถวนี้ไม่รู้จบ ตามไปตั้งแต่ปี52เพราะนั้นไอ้ตรงนี้เขาตามมาตลอดครับ แต่ตามแล้วมันเจอไม่เจอไม่รู้นะคุณไม่ต้องเป็นห่วงแล้วครับนะ ทุกอย่างครับแต่ว่ามันทำไม่สำเร็จ เพราะประเทศแถวๆนี้เนี่ย ราชวงศ์ไทยเป็นศัตรูกับเขาโดยตรงๆนะแต่เขาพูดไม่ได้เพราะเขากลัวเรื่องระหว่างประเทศ แต่ประเทศแถวๆเนี่ยถูกประเทศไทยก่อกวนมาโดยตลอดครับ ขึ้นทะเบียนมรดกโลกเขาพระวิหารก็ยังไปหาเรื่องเขาจริงไหม
ครับ
ไปก่อเรื่องก่อราว แล้วมันเป็นเรื่องที่กษัตริย์เป็นคนทำนะกษัตริย์ว่าเขาพระวิหารเป็นของฉันพูดเงี้ย คุณเกิดไม่ทันสมัยสฤษดิ์นี่เล่นรายเงินคนละบาทครับ ฉายหนังศึกชิงเขาพระวิหารที่โรงหนังบรอดเวย์ตอนนี้รื้อไปแล้วนะสามแยกเนี่ยเจริญกรุงเนี่ย สร้างเป็นหนังเลยนะครับ พอไปแถวสุพรรณไปแถวตะวันตกเนี่ยนะ ออกไปทางราชบุรีไปทำอะไรครับอนุสาวรีย์พระนเรศวรไปทำเยาะเยพม่าไปชนกับพม่า ไอ้บางเรื่องมันผ่านไปแล้วมันเลิกได้แล้วครับประเทศไทยเนี่ยมันเป็นดินแดนสยามซึ่งมันรวบรวมหลายๆชนเผ่ามาด้วยกัน ไปดูถูกเขาเนี่ยไปหาเรื่องเขาแล้วเวลาเขาประชุมอะไรนะครับชอบส่งหน่วยก่อการร้ายไปก่อการร้ายเขานะครับ ส่งหน่วยจลาจลวินาศกรรม ถึงไม่มีเสื้อแดงอยู่นะไม่มี1-2อยู่เขาก็ทำอย่างนี้ครับ
ครับ
กษัตริย์ไทยมันเป็นคนสันดานแบบนี้ไม่ใช่ใจแคบในประเทศนอกประเทศมันก็ใจแคบครับ มันดูถูกมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะ ขอขอบคุณในความเป็นห่วงแต่อย่ากลัวครับเขาต้องการให้เรากลัวเพราะ สิ่งหนึ่งคือมันกลัวมันถึงต้องให้ใส่เสื้อดำไง มันถึงต้องบังคับ มันรู้ว่าคนไทยขี้กลัวครับไม่ใส่เสื้อดำโดนตบ ตอนนี้มันกลายเป็นว่าคุณดูหนังคุณต้องยืนให้ในหลวง ตอนนี้หนักกว่าเดิมครับ คุณต้องไว้ทุกข์ให้ในหลวง ผมไม่ได้ให้คุณใส่คุณก็ใส่ไปเถอะครับแต่ผมพูดให้ฟังว่าคุณจะโดนอย่างนี้ไปตลอดแล้วไม่เลิกแล้วจะมากขึ้นไปเรื่อยๆล้มมันล้มไประบอบชั่วเนี่ยล้มไปนะ